ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันระเบิดแรงจังอ่ะ สวัสดีคุณนิเจลนะครับสวัสดีครับแม่งปา skill หนึ่งอติตายแป๊บเดียวโคตรไว
หิวไงมึงอ่ะมึงปล่อยกูอันติมันก็ตายแล้ว โอ้ไม่ได้ตังค์เฮียหมาไก่
สวยสวยรอผมครับรอผมครับ ไม่มีผมอยู่ไม่ได้นะครับบอกก่อน
นี่กระทะฟาดหัวแตกเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
นครนคร กระทะกระทะ
เฮ้ยเฮียโลแม่งแรงไอสัตว์โลแม่งแรงกว่าหมัดกูเยอะเลย
<laughs>
เดอะแฟลตข้างดำ
พี่วีพี่เล่นตัวอะไรอ่ะ
เดอะตู เดอะแฟตตู
ผมเอาแม่งผมเอาแม่งวันเดอร์คางดำ
ตามคุณเลือกแล้ว
คางดำให้หมด
แกถามว่าใครกันเหรอฉันคือคางดำยังไงล่ะ
เออเบาดิพวกเราคือ
ดูดินัดหนึ่งก็โดนแล้วอ่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ดูดิ
เอ้ยเอาตายไปดิแลกกันไป พวกเราคือแก๊ง ดีซีคางดำ
ไปไปไปลุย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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูตายเลยสัตว์ ผมไม่ได้คางดำแล้วแต่ผมหูดำเอ้ยไอ้เหี้ย
ศัตรูหายไปแล้ว
เอาเลยเจ็บ
อุ้ย
กูเพิ่งออกมากูจะตุยอีกแล้วไอ้สัตว์
จะตายหมดเลยอ่ะขอคมคม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นั่น
ใจเย็นใจเย็น เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลย
ผมมองอยู่นะผมมองอยู่
เจ็บมันเจ็บ
อืม
อย่างเงี้ย
ลม
อย่าพูดดังน้องชาย
<laughs>
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
เลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว
ดาร์กดาร์ก
กำลังไป
ต้องกันบนอ่ะไม่ได้ไปไม่ได้
โดนเขาไล่อะเนี่ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฟินิกไปล่างนะ
skill ultimate
มันยัดเข้ามาเลย
ยังไม่พร้อม
Hera, grant me strength.
กำลังไป กำลังไป แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
กิ้งแล้วนะ พี่วีมกิ้งไปแล้วแม่ตีอ่ะพี่อ๋อไม่มี
เดี๋ยวกูถีบยอดหน้ามึงเลยสัตว์
อ้าว ก็ไม่มีไงพี่ถ้ามีก็นัวแล้วเมื่อกี้
รีบระวัง Nakroth
I will not yield.
สวยจ้า
รู้มือรู้มือ
ถอยระวังพุ่มไม้ด้วย
รู้เหลือง
ผมวัดจัดอะ
โอ้ เมื่อไหร่จะได้นกทีวะไอ้ป้าเอ้ย
ผมไม่มีอันตินะพี่พับ ทำมิ่งก่อน
โอ้
Hera, grant me strength.
คีปเจ็บหนักอ่ะ สวยพี่วี
3 4 2
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เชนเชนเชน
ล่างรับสอง
หากใครกำลังมองหา ID RoV คุ้มๆ skin แร่สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ และ Mello Topup บริการรับเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติม RoV ง่ายเพียงแค่ใช้ Open ID เท่านั้น และเกมอื่นๆ ก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มโดนใจไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และใช้บริการได้ที่ LINE @mellotopup มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
เผลอๆมีสาม ระวังนะล่างอะ
สวยพี่วี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ย
จริงอย่างนี้
นครพี่ปิด
แม่ง กูน่าจะฟิกเกอร์ออกก่อนไอเวน ไม่ได้ฟิกออกก่อนยิงอย่างนัว โดนระเบิดโคตรแรง
โอ้ยเชี่ยตายหมดอยู่ดีสัตว์ โอ้
มันระเบิดแรงจังอ่ะ สวัสดีคุณนิเจลนะครับสวัสดีครับแม่งปา skill หนึ่ง ulti ตายแป๊บเดียวโคตรไว
หิวไงมึงอ่ะมึงปล่อยกูอันตีมันก็ตายแล้ว
พี่ไม่บอกให้ผมถอยอ่ะพี่วีอ่ะ แลกเลยเลยแลกเลยเลยสอรอเลยสอรอเลย
อุ้ยไม่ถึงวาลิบิด
งานที่ผมลุยงานที่ผมลุย
ตัดเลือดที่แท้จริง
ครบ stack ระเบิดเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แรง
เย่ทัน90 บาท
ดาร์กได้นะครับ
ดักได้ครับดักได้ครับ สวยครับสวยครับ
โอ้วันเดอร์นี่เล่นยังไงก็โกงว่ะตอนนี้
You're no match for an Amazon.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจ็บครับเจ็บหนักเจ็บหนักเลย
เล่นได้นะเอาจริง มีครบเลย
อุ้ยนาคอสเคาน์เตอร์ทันไอ้ยดูสวยดูสวย
เรือมาจ้องจะเล่นคุณ เอาเลยเจ็บหนักเลยยิงโดนทุกตัว
ผมอยู่ในมุมผมอยู่ในเรือ เอาได้เอาได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาแล้วมาแล้ว
เอกมาช่วยเพื่อนยิงเนี่ยมาหิวคลิปอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย บังไม่ทันนะพี่
นี่ไงผมมาแล้วพี่ ไม่มีแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วพี่ครับ
เจ็บหนักเจ็บหนักพี่วีเจ็บหนักเลยมันโดนหมดอะเจ็บหนักอะเจ็บทุกตัว เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก เออ ไม่ไหวกับเราแล้ว
ยิงไปน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษด้วย
อย่างนี้เจ็บหนักป้อมเจ็บหนัก
Super creep
จะตายจะตายกันหมดจะตายกันหมด
I will not yield.
ล่างดาร์กล่างดาร์ก
เจ็บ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 ทำให้หมดแล้วพี่วี
แล้วตัวกูแม่งโคตรเปลืองเนื้อเปลืองตัวเลยสัส
เจ็บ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  เจ็บหนักเลย
ผมตีได้อยู่นะครับเนียนๆเลย
ไม่รู้มันไม่รู้ไม่เห็น เจ็บครับเจ็บครับ <laughs> พีบอกเมื่อไหร่จะมีใครมาช่วยกูวะ
<laughs> ผมเนียนอยู่ครับ
เจ็บเอ้าไอ้ยี่กูไม่มีอติไอ้สัตว์เลยกอดติทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเจ็บหนัก มันมาตอนไหนวะผมไม่เห็นวะ เชี่ยกี่บักแน่เลยผีหลอกปะเนี่ย ดูย้อนหลังก่อน
I will not yield.
อ๋ออยู่พุ่มขวา เฮ้ยมัน flicker มาเหรอวะเชี่ยน่ากลัวจัดอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยสวยรีบิท
มัน flicker เลยนะเว้ย น่ากลัวมาก
เดี๋ยวได้ เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
ไหวไหวไหวเกมนี้ไหว
โอ้ยดึงไม่โดน
โอ้ยยังไม่จบเรื่องนี้อีก
กำลังไปกำลังไปพี่วิ่งอยู่
โอ้ยลืมปล่อยดาร์กว่ะพี่
ริกเตอร์
ปล่อยไหนดีนะ
ไปกลางเลยให้มันจบจบ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าวันเดอร์วูแมนกับรองเท้าตีไวโคตรโกง
เฮ้ยเฉียดหู
โอ้โหถ้าโดนนะ
แล้วทำไมไม่โดนอ่ะพี่
เชี่ยหมายถึงว่าปั๊บถ้าโดนอีกดอกโคตรเฟี้ยว
ที่ถ้าผมยิงโดนเมื่อกี้คือแบบคางเหลืองเลยนะ
โอ้เออจริงเลิกคางดำเลย
I will not yield.
เฮ้ยเดี๋ยวเคาน์เตอร์
เจ็บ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  เอาเลยพี่วีผมซ้อนอยู่
โอเค เจอกันบอกไอ้เหี้ยตัวโคตรกากเลยครับ
ออกไม่ได้วะพี่ เดี๋ยวจะดาวแล้ว
เจ็บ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 
โคตรกากเลยอะ
ต้องปล่อยให้ละอุ้ยเฮียแรงจัดแค่ปลา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้
Your tower has been destroyed.
มันกิ้งอะไรขนาดนั้นวะ
โอ้ไม่ได้ตังค์เฮียหมาไก่
สวยสวยสวย
มาแล้ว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 อ๋อ
โอ้กิ้งก็ไปทำไมวะเนี่ย
ไปแล้วสวยแล้วสวยแล้วได้ตูเลนเนี่ย เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักเลย
โอ้โหเฮีย
เราไม่มีใครไหวกับเราเว้ย ปล่อยปล่อยพี่วีบนก็ได้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยแครี่โดน
เฮ้ย carry โอ้แหลมเป็นโลโอ้โหใหญ่จริง อีกทำอะไรอ่ะ
เกมแหลกป่ะ เกมแหลกป่ะ หน่วง
ใช้สูตรละ
เกมหน่วง
I will not yield.
เฮีย เกมแหลก นึกว่าเล่นอัพเลน แม่งเอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้โล รอผมครับรอผมครับ ไม่มีผมอยู่ไม่ได้นะครับบอกก่อน
นี่กระทาฟาดหัวแตกเลยนี่
เบี้ยวเกม
<laughs>
จะบ้าตาย
Suffering Sappho. โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ยสวยสวยตามแผนตามแผน กำลังไปกำลังไปกำลังไป เนี่ยไม่มีผมนะครับไม่มีผมนะไหวหรอ
เออไม่มีมึงก็ไม่ต่างกันตอนนั้น
<laughs> เฮ้ย ไม่มีผมไหวหรอ
ผมอุตส่าห์จะให้เกาะ
เนี่ยเห็นปะเนี่ยพี่วี
กะจะกดอันติให้เกาะลิมิตสรุปไม่ถึง
เรียบร้อย
เซต
เด็ดแค่โคตรเอาอ่ะ
ทำดีทำดี
เจ็บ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 
Nakroth มันจะเกิดอ่ะเอาเอ้ย สามทางสตรีมเมอร์เลย วนวนวน
I will right the wrongs of this world.
ได้ปะวะ
โหไม่ดีแล้ว Nakroth แรงนะระวัง
มันทำอะไรเราไม่ได้พี่
กระทะผมก็แรงพี่
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เจ็บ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  เรียกว่าได้ชื่ออะไรน้องพีครับ เฮียผมยิงแบบเจ็บหมดอะแค่นั้นเลยคนดูโคตรโหด
My strength knows no bounds.
โจมตี Dark Slayer
โด20ครับบุษบาให้ฟังหน่อย แอดตั้งไลฟ์สดให้เป็น 1,400ผมไม่ได้ตั้งเป็น1,400อ่ะ
เปิดเลยนะ
บอดก่อนบอดก่อนครับบอดก่อนอย่างนี้
คนโอเค
บุษบาตาคม
รอให้ครับรอให้ครับ
ไว้ผมยาว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
Hera, grant me strength.
เจ็บหนักอะ เชี่ยเดี๋ยวสู่เขาโหดตัวนี้ โอ้โหดูดิหนังแตก
โอ้เช็คแมปไอ้เหี้ย ตีรอดได้
กูไปโดน Nakroth ตัว
พี่ตีเองพี่ตีเองพี่ตีเอง จะไม่โดนดักตี
I will right the wrongs of this world.
ฟินิกมีแบบเช็คมงเช็คแมป
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
เจ็บเจ็บอันนี้ยิงคีบครับไก่ยิงคีบอยู่แล้ว อันนี้เอาจริงเหรอเปิดเลยเหรอ
ไม่เขา
ใจหมด
คนตีล่อพี่ตีล่อ
เป็นนิกแปลกกูละเฮ้ยล่าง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 
ตาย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  ละวาร์ปทันวาร์ปทันวาร์ปทัน
เจ็บหมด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 
ป้อมในของเรา
ให้รีบิดกันคนเดียวนะ เอาได้เอาได้เอาได้
เจ็บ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  คนเล่นแฟดชื่ออะไรชื่อน้องพีครับ
เอ๊ะแต่แฟดนั่นพี่วีหรือเปล่า
จะแฟดชื่อพี่น้องพีครับน้องพี
แปลก
PV
โอ้ตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
ๆนครนคร กระทะกระทะ
ไอ้เหี้ยโล่แม่งแรงไอ้สัตว์โล่แม่งแรงกว่าหมัดกูเยอะเลย ไอ้สัตว์
<laughs>
ผมเป็นเดอะแฟตทำไมเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมทำให้หมดละ
สวยว่าเอกแบบซูมโคตรคมอ่ะ
แบบว่ากระทะผมฟาดหัวแตกได้ทุกคนอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาคนเอาคนก่อนเอาคนก่อนเอาคนก่อน เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้เชี่ยกูต่อยอย่างยากแม่งเดอะแฟตปาโล่มาล่วงเลย
ยิง10 นัด โดน11อะ เกมเนี้ย
อ๋อแอดตั้งแค่พันเหรอจริงเหรอ
ใช่ครับ
ผมตั้งแค่พันเหรอ
MVP ต้องเป็นของเราแล้วทุกคนโ
stream พี่วีตั้งแค่
YouTube
หขนาดเนี้ย
1080p ไม่ได้ตั้ง 2K
อะอะไรนะ
stream พี่วีตั้งเป็น 1080p ครับไม่ได้ตั้งเป็น 2K
อ๋อต้อง 2K ใช่ไหม
2K มันจะชัดกว่าครับ
โอเค
แบบ
damage โคตรเยอะบอกเลยใครมันจะไหวกับเอลสูคางดำเราวะ
ได้ครับเดี๋ยวตั้ งไงวะเนี่ย
ไม่มีทางหรอก
จริงเอลสูคางดำตึงเกิน
เฮ้ย Nakroth ที่3เซิร์ฟเลยเหรอนี่ผมเอากระทะฟาดหัว Nakroth ที่3เซิร์ฟตายเลยเหรอ
เอ้ย เอาว่ะ เฮีย
เจอ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel SiNEz นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะจ๊ะ